อ๋อเสียงเขาผิดอะไรวะอุ้ยนี่มันขาตนาโซ่เฮียอะไรนะไม่แิ่งขาตนาโซ่เฮียมีสองอันขอหน่อยไม่เอาไม่โอ้โหแอนจ็คี้เจี้ยวฉันรู้จักกลับไปช่วยคุณจะอ้วกจะอ้วกแตกผมขึ้นมาเซขัตนาไปจัดฉันไม่ครับไม่ฉันรู้จักกระโดดตงไปช่วยไม่แล้วไม่จริงฉัน นายก้าทิ้งแคนไว้กับปไาแล้วนายก็เข้าเฟซเพล้ามาเอาคัตนากรฉันไอคนชั่วกดไลค์ออกไปฉันมันจะทิ้งแกให้โดยจะขึ้นตรงนั้นแด่ทิ้งแกเอาฟนของใส่จอนนี่บีบมาผีมาแล้วบอกแล้วผีมาแล้วผีมาบอกแล้วโอ้โอไอติ้งตู้เลยจะได้เปิดเปิดตู้เหรอแกมันแกมันแกเลส เกะเกะจาเกะจังกนิดเดียวกนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวขาเย่ยสรงหน้าเล้ยวขาเด้อเด็นตรงนน้นตัวหนึ่งเลี้ยวขาโหหเดืดริรีพารเด็กัสามตัว

ตัวาค่อยเาม่อเิดก่ตัวอแ่กัได้ตอแคุมี่มาในมือใส่เลยอดูแมมม่วแ่งเบรกเอวเกิรียกคุณเรียกขัแร่ขับรถขึ้นรถมึ้นรมาขรถม่ับาไม่ถึงม่ต ไม่เป็นไรเรารวยฮะพีมันเรือตัวมันัดีมันอข้างในเป็นไรตัวนึ่งกิบปีกบบี้กิบบี้กิบปี้กิปบี้กิบบีี้กิบบปี้กิ้กิบบี้กิบบีตายบบ้ีกิบบีี้ิ้าิก้กิบ้กิ้กบ้กบบ้กิบบา้กิบ้ไ้บบายบบาย้บ เอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปิดประตูโอ้ยมันติดประตูทับผมผมอย่าทำร้ายท่านเปาท่านเปายังมีสารเพ่อกำงพิจารณาอีกเยอะแยะมีคดีอีกมากมายโอ้ยจะโอ้ยลองลองลองด้วยด้วยช่วยด้วยอย่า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 อย่วอย่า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 อ้วาย่าอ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 ย่าดย่าอย่าอย่าอย่อ้ย่าอย่าเปาไม่ไหวอ่ะอันเรียบร้อย ืไดแล้วกจะกลับไปถอยก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้เอ้ยเอ้ยเ้เอ้ยเื่อเื่อพี่เพี่จะเข้ามาเหรอพี่จะเข้ามาเหรอจะเข้ามาเหรอมาจากไหนครับพี่มมอมอมในนี้มาคุยกันในนี้กลับแล้วกลับมา้ไม่อกมันมาหาคุณพ่คุณเเอ้ยอะไรอะไรอะไร คนี่ณนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยไปเฮ้ยเฮ้ยกดปุ่มผิดเฮ้ยกดกดปุ่มไม่ถูกเลยปุ่มแต่ว่าลืมปุ่มจริงมดเลยลืมปุ่มมีคนดูลืมปุ่มมาแล้วโฮ้ยโยกโยกโยกเลยอะจริงไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น អីអេអត់បានធ្លាប់ព្រុបទៅលីប៉ាប់លេ